วันนี้จะเอาทรงอะไรนะเอาทรงที่ส่งให้ดูไง นี่นะครับน้องมันส่งทรงผมมาให้ดูนะครับ เอาทรงนี้ใช่ไหม โอ้หล่อเหมือนกันเลยวะ มีตัวอย่างให้ดูนะครับวันนี้ครับ มาจาก TikTok นะครับตรงเนี้ย เบื่อใช่ไหมมันรำคาญป่ะมันร้อน
ร้อนนะ
มันร้อน <laughs> โอเคครับไปดูกันเลยครับ ครับรูปเต็มๆนะครับรูปเต็มๆ เมื่อกี้ดูรูปครึ่งนึงมา TikTok กล้องมันทำงานไหมอ้นทำนะ เมื่อกี้ไม่ทำนะโอ้โหเกือบไปแล้วเมื่อกี้คลิปหลุดเลย ก่อนอื่นช่างหมูก็จะมา เอา กรรไกรนะครับตัดปลายทิ้งก่อนนะครับผมตัดเคลียร์พื้นที่ก่อนครับผม เราก็จะตัดทิ้งไปเลยนะครับผมน้องก็เอาสั้นนะครับคนนี้ น่าจะร้อนนะครับ ผมยาวอากาศร้อนด้วย จะเปลี่ยนทรงผมใหม่นะครับมันก็เอา น้องก็เอามาจาก TikTok นะครับลูกค้าเอามาจาก TikTok นะครับตรงนี้นะครับผม ก็ลองทรงสูงข้างบนใส่เยลนิดๆหน่อยๆนะครับผมตอนนี้เราก็ ใช้กรรไกรนะครับตัดออกก่อนนะครับเพื่อจะให้มัน เคลียร์พื้นที่ออกก่อนนะครับก็ผมก็หนายาวด้วยนะครับเราก็จะตัดปลายทิ้งอย่างเดียวครับ ยกขึ้นตัดเลยนะครับผมตอนนี้ยังไม่หาทรงนะครับ ตัดทิ้งเลยครับ ปัตเตอร์เลียนอาจจะ เข้าไม่ได้นะครับผมว่าแบบผมมันหนามากนะครับกลัวจะต้องตัดทิ้งก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับผมเคลียร์พื้นที่ก่อน ตรงไหนไม่เท่ากันเดี๋ยวเช็ครายละเอียดทีครับตอนนี้เราก็จะตัดทิ้งก่อนนะครับ พูดง่ายคือขั้นตอนเคลียร์พื้นที่นะครับผมตัดออกทิ้งก่อนนะครับ ใช้กรรไกรนะครับตัดทิ้งนะครับตัดปลายทิ้งนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับส่งที่ตัดทิ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ ตัดปลายช่วงข้างบนอีกทีครับเช็คความละเอียดของผมนะครับว่ามันเท่ากันหรือเปล่านะครับ ตรงไหนไม่เท่าก็ตัดอีกนะครับเมื่อกี้เราตัดแบบพอรวบๆไปก่อนนะครับผม ตอนนี้เรามาเช็คแล้วครับผมว่ามันเท่ากันไหมตรงไหนไม่เท่ากันเราก็ใช้นิ้วนะครับ วัดออกนะครับผมตัดยกขึ้นนะครับวัด เราก็จะดูผมนะครับให้มันเท่ากันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ตัดปัตเตอร์เลียนอีกทีนึงแล้วตอนนี้เราก็ตัดปลายทิ้งก่อนครับ เมื่อกี้ตัดแบบ ไวๆไปแล้วนะครับตรงนี้ตัดคือตัดละเอียดขึ้นนะครับผมเพื่อจะให้มัน เท่ากันทั่วหัวนะครับ ต้องใช้นิ้วนะครับว่าเป็น ตัววัดนะครับผมยกขึ้นนะครับ2 นิ้วนะครับผม ตัดปลายทิ้งก่อนนะครับ พูดง่ายคือตัดให้มันตั้งนะครับผมจะได้เป็นทรง ขออภัยเรื่องแสงด้วยนะครับผมแสงด้วยตากล้องเราก็ ไม่มี เราก็ช่องยังไม่โตนะครับผมเราใช้ ไอ้ โทรศัพท์ถ่ายนะครับผมก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับผมเราก็ถ่าย ตัดเสยขึ้นไปนะครับผมเสยขึ้นไปให้มันตั้งนะครับผมจะได้ดูทรงนะครับ ไล่ทรงผมอีกนะครับ
มากๆเลย
เราเห็นใน TikTok มันง่ายนะครับผมตัดจริงก็พอได้นะครับผมนะครับต้องซอยนิดนึงนะครับสับปลายๆนะครับ ขั้นตอนนี้ยังไม่หาทรงครับ ตัดออกอย่างเดียวครับผมเคลียร์พื้นที่ออกอย่างเดียวครับผมตอนนี้ยังไม่หาทรงนะครับ ประมาณนี้ครับสับปลายนิดนึงนะครับเพื่อจะไล่ให้ผมให้มัน บางลงนิดนึงนะครับผมน้องมันก็หนานะครับผม จะใช้เวลานิดนึงนะครับทรงผมตรงนี้นะครับผมทรง น้องบอกทำงานก็ลำบากนะครับมันผมยาวนะครับผมมันร้อนนะครับ อยากได้เบาๆบางๆนะครับใส่เยลตั้งๆนะครับลูบเสยไปได้เลยนะครับผม เราก็ซอยผมก่อนนะครับสับปลายก่อน สับไม่ทั่วๆหัวนะครับผมช่วงข้างบนอย่างเดียวนะครับข้างล่างไม่ต้องสับนะ ข้างล่างเราจะตัดทิ้งนะครับผมข้างล่างนิดหน่อยนะครับไม่ต้องซอยนะครับ ปล่อยนะครับปล่อยหนาๆนะครับ โอเคครับเราก็จะมาขึ้นทรงกันด้วยฟันปัตเตอร์เลียนนะครับผม เอาแบบไวๆกันนิดนึงนะครับผมใช้ปัตเตอร์เลียนนะครับไถให้มัน เสมอกันนะครับผมถ้ามันขาวก็ให้ขาวเสมอกันนะครับผมการไล่เฟดนะครับ เราก็จะไถขึ้น ตอนนี้ก็คือ ไม่ต้องหาความละเอียดนะครับผมเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับเพื่อจะ เคลียร์ผมยาวออกก่อนนะครับผมตอนนี้ยังไม่หาความละเอียดนะครับ ไถทิ้งก่อนนะครับผม ก็ผมน้องก็หน้าหนานะครับเราก็จะ ลองทรงสูงนะครับใส่เยอะนิดนะครับข้างบนนะครับตั้งๆหน่อยๆนะครับ ผมน้องก็หนานะครับเราขึ้นกันด้วยฟันปัตเตอร์เลียนเหมือนเดิมนะครับฝั่งนี้ก็ คล้ายๆกันนะครับฝั่งนี้ก็ใช้ปัตเตอร์เลียนนะครับขึ้นทรงนะครับ ยันคันโยกลงนะครับฝั่งนู้นนะครับผมไม่สุดนะครับแล้วก็ขึ้น ไถขึ้นเลยนะครับเป็น ประมาณนี้นะครับ การไถก็ต้องไถให้มันสม่ำเสมอกันนะครับขาวก็ขาวให้เท่าๆกันนะครับ การไถก็สะบัดแขนขึ้นนะครับเสยมือขึ้นนะครับไม่ใช่ใส่ดักลงไปนะครับ เสยขึ้นนะครับผม ช่างก็จะเสยขึ้นประมาณนี้นะครับผมเสยขึ้นนะครับดักลงไปเดี๋ยวมันจะสั้นไปนะครับ ข้างบนเราจะใช้หวียาวนะครับแต่งกันอีกนิดนึงนะครับ ดูตรงไหนไม่เท่ากันเราก็ ตัดให้มันเท่ากันนะครับให้มันขาวและเท่ากันนะครับผมพูดง่าย ตอนนี้เราก็ใช้หวีกลางนะครับหวียาวนะครับผมแต่งขอบนะครับขอบที่เราสร้างไว้ก่อนหน้านี้นะครับผม ขอบมันจะเป็นขอบ ไล่ให้มันนวลนะครับผม ก็จะมองเห็นขอบมันนะครับผมเราต้องให้มันมีขอบนะครับให้มันมีนิดๆนะครับผม ไม่ใช่มันไม่มีเลยนะครับให้มีหน่อยนึงนะครับหลังก็จะทุยนิดนึงนะครับยกขึ้นตัดนะครับ มองเห็นขอบช่วงข้างบนนะครับ เราก็จะยกขึ้นตัดนะครับ ช่วงขอบบนข้างล่างนะครับ ไล่ขึ้นไปนะครับให้มันเป็น ประมาณนี้ครับขอบที่แบบที่ช่างชี้ให้ดูนะครับผมต้องเอาออกนะครับขอบตรงนี้นะครับต้องตัดออกนะครับ ใช้หวียาวนะครับ ตัดออกนะครับ หวีเราก็มีเยอะนะครับแต่เราชอบหวีอันนี้นะครับผมอาจจะเก่าหน่อยนะครับผม ฟันหวอไปบ้างนะครับหวีนะครับแต่ใช้ดีนะครับผม การ ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของใครของมันนะครับการใช้หวีนะครับผม ช่างแต่ละคนบางคนก็ อาจจะไม่ถนัดหวียาวนะครับหวีสั้นก็ได้นะครับหวีใหญ่นะครับ แต่หวียาวเราถนัดนะครับผม ตอนนี้เราก็แต่งขอบกันอยู่นะครับ แต่งขอบบนให้เรียบร้อยนะครับผมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวข้างล่างเราจะ มีการไล่เฟดนิดนึงนะครับเราจะไล่เฟดตอนนี้ครับโยกกันเอาขึ้นสุดนะครับแล้วก็ไถคีนขาวนะครับผมข้างล่างเราจะไล่นะครับ ตอนนี้เราใช้ ไล่ชั้นบนอยู่ครับได้ฟันแบตเตอเลี่ยนนะครับผมไถๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องไถ2 ครั้งหรือ3 ครั้งนะครับไถทีๆเข้าไปเลยนะครับผมให้มันดูดีเลยนะครับ ประมาณนี้ครับเหมือนช่างไถให้ดูนะครับผม ไถให้ทียิบเลยนะครับละเอียดนะครับผม เพื่อเราจะเป็นการไล่ข้างล่างขึ้นไปให้มันชนข้างบนครับมันจะได้เข้ากันพอดีนะครับ จะไป balance กันช่วงข้างบนนะครับ ช่างหมูก็ นะครับในการไล่กันนะครับให้มันตีนขาวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวข้างล่างเราจะไถออกเลยนะครับผมมันก็จะไปพอดีกันพอดีนะครับผมมันจะไป เข้ากันพอดีนะครับข้างบนนะครับประมาณนี้นะครับผม แล้วไถข้างล่างทิ้งเลยครับผมก็จะเป็นโยกขึ้นสุดนะครับ ไถขึ้นเลยนะครับผม มันก็จะเอี่ยมประมาณนี้เลยนะครับผมขึ้นไถเรียบร้อยนะครับตีนผมนะครับผม ตัวนี้ก็จะชนขึ้นข้างบนพอดีครับก็จะหมดพอดีนะครับก็จะเข้ากันเลยนะครับพูดง่ายๆประมาณนี้นะครับผมก็ดูดีเลยนะครับผม เราไล่เฟดไปเรียบร้อยนะครับช่วงข้างบนนะครับข้างล่างเราก็ไถขึ้นไปชนกันพอดีนะครับ มันก็ไปจบกันพอดีข้างบนนะครับก็จะเป็น รองทรงสูงนะครับผม ตีนขาวนิดนึงนะครับเหมือนน้องเอามาจาก ใน TikTok นะครับผมได้ผมสั้นนะครับ เราก็จัดไปเลยนะครับ ช่างหมูก็ไม่รอช้าครับจัดให้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับตีนก็จะดีพอดีนะครับเราไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ น่าจะเอี่ยมไปเลยนะครับผม ดูเอี่ยมสะอาดเลยนะครับผมประมาณนี้นะ ดูรอบๆหัวนะครับผมนี่คือการ ไล่เฟดเสร็จนะครับเราจะมากันหน้าผากนิดนึงนะครับเพื่อ ให้มันเป็นสวยๆนะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้อง มาเช็ครายละเอียดอีกทีครับว่าตรงไหนไม่เท่ากันใช้หวีเล็กนะครับผม เพื่อมันจะเข้าผมได้ง่ายนะครับผม ตรงไหนไม่เท่าเราก็ใช้หวีเล็กจับนะครับผมเพราะหวีใหญ่มันก็ ความละเอียดมันก็จะน้อยหน่อยนะครับมันก็จะไม่นั่นนะครับผมที่มองไม่เห็นนะครับ หวีเล็กเราจะมองเห็นนะครับ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ลองหวีไปก่อนนะครับขอเรื่องมุมกล้องด้วยนะครับผมขออภัยด้วย บางทีเราไม่มีตากล้องให้นะครับเราก็ถ่ายทำกันเองนะครับผมมันก็อาจจะ เพี้ยนนิดๆหน่อยๆนะครับแต่เราก็ตั้งใจทำนะครับว่าให้มันออกมาดีนะครับผม ช่องเรายังเล็กอยู่นะครับ ยังใช้โทรศัพท์ถ่ายกันอยู่นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่างหมูบาร์เบอร์บ้างนะครับผมให้กำลังใจนะครับ จะได้มีทุนมีอะไร ซื้อกล้องใหม่นะครับผมจะได้แบบถ่ายให้ดีกว่านี้นะครับผมตอนนี้เราก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ให้มันกลมกลืนครับพูดง่ายคือให้มันดูดีนะครับผมมา ตอนนี้จะมาดูกันช่วงกันหน้าผากกันบ้างนะครับผมกันให้มันดูแบบเป็นวัยรุ่นสักหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับใช้แบตเตอรี่กันขอบนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำรายการกันข้างๆอีกทีนะครับเพื่อจะให้มัน ชัดสวยๆงามๆนะครับให้มันเงานะครับผม ให้มันดูมีมิตินะครับพูดง่ายๆประมาณนี้นะครับผม ไหนไม่เท่าก็ใช้น่าจะใช้ กรรไกรอีกทีครับให้มันเท่ากันแล้วก็ปล่อยเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็กันเฉียงลงมานะครับตามข้างหลังนะครับใช้แบตเตอรี่กันขอบนะครับ ประมาณนี้ครับลูกค้าก็นั่งรออีกคนนึงนะครับผมเราก็ ขอเขาแล้วนะครับว่าจะถ่ายคลิปวิดีโอสักหน่อยนะครับ กันนะครับถ้าไม่กันมันจะไม่เท่นะครับพอกันปุ๊บมันจะเท่เลยนะครับประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับไม่ต้องสูงมากนะครับผมพอดีพอดีนะ ประมาณนี้นะครับผมก็ใช้แบตเตอรี่กันขอบนะครับเพื่อจะได้ขอบสวยๆนะครับผม จอง โค้งสวยๆนะครับจองสระอานะครับผม ทำเหมือนสระอานะครับผม ตรงไหนไม่เท่ากันแล้วเราแต่งอีกทีนะครับ เราก็บอกแต่หน้านี้ก่อนหน้านี้นะครับว่าเราไม่มีตากล้องนะครับ ขออภัยเรื่องเสียงเรื่องอะไรด้วยนะครับผมมันก็อาจจะไม่เนียนนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ผมก็ขั้นตอนน่าจะเกือบเสร็จแล้วนะครับผมน้องมันก็ไม่โกนหนวดโกนเขานะครับมันบอกว่าผมสั้น โกนหนวดออกมันจะเออนะครับเราต้องกันไว้นิดนึงนะครับ หรือยังไงก็ไม่รู้นะครับวัยรุ่นสับวัยรุ่นนะครับผมไปหาเอาเองนะครับเป็นยังไง ก็ กันหน้าผากอีกนิดนึงนะครับเพื่อจะให้มันดูเงานะครับ ประมาณนี้นะครับทรงผม ตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนกันนะครับ ตัดผมเสร็จต้องกันนะครับเพื่อจะให้มันเป็นแนวทาง สวยๆนะครับผม จองโค้งเงาๆนะครับแล้วก็ใช้ปัตเตอร์เลียนเสร็จแล้วก็ใช้ใบมีดโกนก่อต่อนะครับผม เพื่อจะสร้างจอนให้มันมี layer นะครับสวยๆนะครับ นี่แล้วก็ขั้นตอนนี้ก็ต้องระวังนะครับผมทุกช่างทุกคนนะครับต้องระวังนะครับ ดึงหนังให้ตึงนะครับเคล็ดลับไม่มีอะไรมากนะครับคอยดึงหนังให้ตึงนะครับไม่มีบาดนะครับถ้าดึงตึงนะครับผม ลูกค้ายังวัยรุ่นนะครับใส่ตุ้มหูนะครับผมแล้วก็กันฝั่งนี้ก็กันอีกทีนะครับ กันตามรอยนะครับที่เราสร้างไว้ก่อนหน้านี้นะครับผมก็กันตามรอยลงมานะครับยาวๆลงมานะครับผม คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับน้องมันเอาทรงผมมาให้นะครับแล้วก็ตัดตามทรงผมที่น้องมันมาให้ดูนะครับ อาจจะเหมือนมั่งไม่เหมือนมั่งก็ขออภัยนะครับผมเพราะว่าคนแต่ละคนหัวไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ได้ประมาณนี้นะครับช่าง หมูนะครับบาร์เบอร์นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กำลังใจช่างมันนะครับผมช่างบ้านนอกบ้านนอกนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ทำงานนะครับผม ช่องก็ยังไม่โตนะครับกดติดตามกันน้อยนะครับผม
โอเคไหมครับลูกค้า พอดีปะ
ดีครับ
ถูกใจไหมสั้นๆอ่ะ
ถูกใจ
เปลี่ยนทรงนะครับเปลี่ยนลุคใหม่นะครับนี่นะครับทรงน้องมาให้ดูนะครับผม ทรงนี้นะครับ เอามาจาก TikTok มั้งเนาะใช่ไหม โอเคครับ อันนี้ทรงที่ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่างหมูบาร์เบอร์นะครับผมเหมือนทหารเลยวะ <laughs> โอเคครับ ประมาณนี้นะครับทรงผมที่น้องเอามานะครับทรงที่ได้นะครับ
เป็นไงบ้างอะ อ้าว ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่างหมูบาร์เบอร์นะครับผมให้กำลังใจช่างบ้านนอกบ้านนอกนะครับผมแล้วนี่ก็
โอเคเลยครับ
น้องก็มาใน TikTok นะครับทรงผมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วัยรุ่นนะครับตัดนะครับเบื่อนะครับทรงผมยาวนะครับอยากได้แบบสั้นๆนะครับใส่เยลนิดๆนะครับผมประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ